นะ จับมือครับเธอเธอเธอ
เอ๊ะนี่นี่จับหรือเขี่ย
เธอเดินเข้าไปแล้วเธอก็แบบ อย่างนี้เหรอต้องแบบเอาแบบอินในอารมณ์ด้วยอินความรู้สึกด้วยค่อยๆเดินมาแล้วค่อยจับมือช้าๆอ่ะ เดี๋ยวเราบอกบทให้ไง
เป็นสไตล์เป็นสไตล์ของเขาอ่ะอ่าลองดูลองดู
มา ลองดู
โอ้ เราก็ได้ละครเก่งใช่ไหม
เดินเข้าไป
อ่ะ
ค่อยๆเอามือมา
นี่อะไรอ่ะ
จับมือ
นี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวรู้สึกตัว ลุกขึ้นมาด้วยความดีใจ ลุกขึ้นมาด้วยความดีใจ แล้วพูดว่าคุณคุณกลับมาแล้ว
คุณกลับมาแล้ว
เอามืออีกข้างกุมมือไว้ด้วยสีหน้าดีใจ
นี่ผมจับมือคุณได้ด้วย นี่คุณงอนอะไรผมหรือเปล่านะ ไหนบอกผมมาสิคุณงอนอะไรผม
ไหน หน้าแบบ หน้าแบบนี้ไม่น่างอนมั้ง
ฮะ
เอองอนอะไรเขา
งอนอะไร
งอนอะไร พูดว่าฉันไม่ได้งอนขออารมณ์ด้วยฉันไม่ได้งอน แล้วก็สะบัด
เอาไปไปไป
ฉันไม่ได้งอน
อ้าว แล้วคุณหายไปไหนมา
ชอบไม่ได้ชอบอะไรชอบที่นางแบบเกี่ยวเกี่ยวหน้ารับอ่ะ
ผมตามหาคุณแทบแย่เลยนะ
อืม อ่ะเอาละ ฉันอยากจะบอกคุณว่าฉันไม่ควรอยู่ที่นี่
ฉันอยากจะบอกคุณว่าฉันไม่ควรอยู่ที่นี่
ก็กลับสิ
ทำไมล่ะทำไมล่ะทำไม
เพราะฉันไม่ดีพอ คุณไม่รู้หรอกว่าที่ผ่านมาฉันทำเลวไว้ขนาดไหน
โอ้โห
แม่ผ่านแล้ว โอ้
เอาฟังเพลงด้วย
ย เอาไปเอาไปเอาอีกวีอีกวีหน่อย
ขอบคุณมากครับ
ไอตอนเล่นแต่ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่แล้วนะ
ขอบคุณเบลล่ารานีด้วยครับ
คือรอตอนหลังอย่างเดียวเลย
ขอบคุณครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมอันนี้ผมเก็บเองก็ได้
มา action
เธอ เธอยังไม่ได้ตอบเราเลยว่าเธอร้องไห้ทำไม ใครทำอะไรเธอหรือเปล่า
ไม่มีใครทำอะไรเราหรอก
โอ้ย นางมี inner
ต่อ
เรา
ยังไม่จบเลยเหรอ
ยังไม่จบยังไม่จบ
ผม
ฉันเอาของฉันโง่เองแหละ
โอ้ ปกติเธอไม่ใช่คนที่จะต่อว่าตัวเองนี่ มี มีอะไรมีอะไร
ขอขอขอดึงเวลานิดนึง มีอะไร ไม่มีอะไรหรอกค่ะแล้วทำหน้าแบบ
อ่า ให้เล่นให้เล่นไงนะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ลองดู
มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
เออ ทำได้
ถ้าเธอไม่ตอบฉันก็ไม่เป็นไรนะเอาเป็นว่า ฉันทำตามหน้าที่เพราะตอนนี้ฉันถือว่า เธอเป็นคนของฉันแล้ว
คนของคุณ
เอาใหม่เอาใหม่ขอขอดังขึ้นมาหน่อยคนของคุณ
คนของคุณ
เออ ใช่ คนของฉัน
เก็บของ
แล้วไงแล้วไงต่อ
เก็บของได้ดี
ใช่คน
ค่อยๆเอามือมาเช็ดน้ำตา
โอ้โห
อย่าร้องไห้นะแล้วก็กอดโอเค ร้องไห้เหรอ เอ้ยร้องไห้นี่ร้องไห้
แกเราเช็ดน้ำตาแกเราเช็ดน้ำตา
โอเคครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เยี่ยมมาก
ลุ้นอีกห้าเรื่อง
เรา เราได้นางเอกใหม่แล้ว
เรามาลุ้นอีกห้าเรื่อง
อีกฮะอีกฮะ
เธอรีบกลับไปได้แล้ว
เฮ้ยกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
กล้องอยู่ที่อาเกิดไปข้างหน้าเดี๋ยวตรงกลางตรงกลางตรงกลางครับ
อ่ะ
เอาเลยครับ
อ่ะ เอาพูดแล้วพูดได้ครับเฮ้ยบ้ากินไม่หมดเลย
แย่งแก้วจากมือ แย่งแก้วจากมือ
ฮะไปแยกแยกจากมือเฮ้ยอะไรอ่ะไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
หมดแล้วกลับไปได้แล้ว
หมดอะไรก็ยังถือนี่ไง
เกิน
เดิน เมื่อกี้เล่นอะไรไป รอผมแห้งก่อนได้ไหมเออ รอผมแห้งก่อนได้ไหมอ่ะ
กลับไปได้แล้ว
ดันตัว
แทนรีวางแก้วพร้อมคัดดันตัวเอาปากเฮ้ย
ดันตัว
แทนรีวางแก้วพร้อมดันตัวจะแท้เพื่อกลับไป นี่คุณผมผมยัง
ยังไม่ได้เอาเสื้อเลย
ผมยังไม่ได้เอาเสื้อเลย
หมุนตัว
แสงกล้าหมุนตัว
หมุนตัว
เพื่อเอามาเสื้อกระทันหันจนชนแพ้ไพลิน
ปึ๊บ
เสื้อ เฮ้ย โอ้ ถ้าไม่รับเนี่ย พื้นบ้านเราเป็นรูแน่เลย ล้อเล่นขอโทษ ขอโทษ
ชอบที่แบบเหมือนจะลุกจริงๆด้วยนะเมื่อกี้แล้วก็แบบเดี่ยว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ไหมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับโอเคมาโอเคมาโอเคมาฟินเนาะฟินฟิน
ทำสิ่งนี้เป็นการทดแทนโอเค กบกระโดดลงมายืนอยู่หน้าบัว
เอ่อผายผายมือพร้อมโค้งให้กับบัว
หายมือ
พร้อมยื่นมือมา ทำอะไรคะกบพูดสิ
ทำอะไรอะกบ
ขอจับมือหน่อย
หัวเราะแห้งๆพร้อมยื่นมือให้จับ
กบจำได้นะว่าตอนเด็กๆอ่ะ เอ่อบัวอยากเต้นรำ
บัวเคยบอกว่าตอนแต่งงานน่ะ อยากให้เจ้าบ่าวของบัวพาบัวมาเต้นรำกบเลยจ้ะ
อยากให้เจ้าบ่าวของบัวมาเต้นรำ กบก็เลยจัดให้
อืม
บัวยิ้มดีใจแล้วตอบว่า
จริงเหรอ
จริงเหรอ
และแล้ว
และแล้วหลังจากนั้น กบก้มลงจูบที่หลังมือของบัว อืม ไม่ห้ามไม่แบบยึกยือใดๆปล่อยไปแบบนี้เลยเมื่อกี้เห็น
และแล้วก็ลงมา
ต้องเอาลงมา พร้อมไหมพร้อมไหม เออแล้วก็เต้นรำ เป็น moment moment เธอรีบดื่มด่ำเร็วเดี๋ยวมันจะเร็วแล้วเร็ว เฮ้ย เออ เออ อ่ะเออ เออ เออ เออเออ เออ เออเออ จบแล้วอ๋อตบมือเลยครับขอบคุณมาแล้ว
เต้นได้แย่มาก
ไม่จำเป็น
ฉันสั่งให้ขึ้นรถไง
บอกแล้วไงว่าไม่จำเป็น
เออ ใส่เต็มเลย
นี่ โอ้อุ้มอุ้มเลยว่ะเดี๋ยวนี่เธอจะลองดีกับฉันใช่ไหม ได้
ขอบคุณครับโอ้โหแสดงดีด้วยนะเนี่ย ก ถ้า กลับบ้านดีกว่านั่งรถกลับ และ
วุ่นอยู่กับการเก็บอุปกรณ์ถ่ายภาพ
อ่า
โดยมีกฤษธรยืนวนเวียนดูอยู่
วนเวียนวนเวียนมาวนเวียน
โอเค วนเวียน
ฉันปิดจ็อบให้คุณสำเร็จแล้วนะคะ
เออ อะไรอะไรนะครับ
ฉันปิดจ็อบให้คุณสำเร็จแล้วนะคะ
อ๋องั้นผมว่าเรามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันดีกว่าไหมครับ
อื ม
ได้ค่ะงั้นเข้าไปในฉากเลยนะคะ
สายหวาน
กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
อ่ะยิง
โอเคผมเดินเข้าไป อ่ะตายโยสิตาครับ
อ่าเชิญครับเชิญเข้ามาได้เลย
ได้เลย
อ่ะ
โอเค เพราะงั้นผมคิดว่า นี่เราข้ามบทแล้วนะเนี่ย โยสิตายืนเข้ายืนข้างกิตทรเพื่อถ่ายรูปกิตทรยิ้มกุ้มกิ่มนะครับผม
อ่ายิ้มกุ้มกิ่ม ยิ้มกุ้มกิ่ม หลังจากนั้น
เออผมว่าเฟรมมันแคบไปนะครับ ผมว่าเราควรจะอยู่ใกล้กันกว่านี้ไหมครับ
อ่าขอห้า action ไหม
โอเค แอค
act ที่หนึ่งหนึ่งสองสาม สอง สามสี่
อยู่ข้างร้องอยู่ข้างอยู่ข้าง
สี่ ห้า สุดท้ายแล้วโอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ พร้อมห้าสี่สามสอง action โอ้
เอ้ย
รถรัก
เดี๋ยวคุณไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่น
ชอบที่ก่อนแน่นจนเสื้อยับ
คุณจีไม่ต้องสั่นใจเย็น
คุณจี จีต้องปล่อยก่อน
คนไปหมดแล้ว ผมว่าคุณออกไปได้แล้ว
คุณสาธิต
ครับ ผมที่ไหนแล้วดีกว่า คนไปหมดแล้ว คนเต็มหมดเลยเนี่ย ผมว่าคุณออกไปได้แล้ว
ฉันขออยู่ตรงนี้ก่อน
อืม
และ ใช่ไหมสาธิตทำให้สงสัยแปลกใจจีรู้สึกตัวปล่อยมือสาธิต ปล่อยมือสาธิต
อ่า
ฉันหมายความว่าฉันขออยู่คนเดียวสักพักหนึ่งไปเถอะค่ะ
อะไรนะคะ อะไรนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันอยู่คนเดียวได้
ขอสะอื้นหน่อยได้ไหมขอสะอื้นแบบ อย่างเงี้ย
ฉันอยู่คนเดียวได้
เออ เปียกไม่ยอมเปียกไม่ยอม เปียกไม่ชอบแบบนี้เลย
ขอบคุณมากครับ โอ้โหตัวสั่นมากอ่ะ มันก็ตัวร้อนมากอ่ะ